ห้าเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างอารมณ์บวกๆเพื่อดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆครับ วิธีการที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นอยู่กับปัจจุบันและปัจจุบันให้มากครับ จงหยุด กังวลกับอดีตนะครับ และปล่อยวางกับอนาคตให้ได้ครับ วิธีการที่สองครับ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกกังวลหรือรู้สึกเครียดนะครับ หรือมีปัญหาเข้ามาในชีวิตนะครับ ให้คุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆนะครับทำต่อเนื่องกัน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณนั้นสามารถคลายเครียดหรือหายกังวลได้เช่นกันครับ และวิธีการที่สามครับ คือการที่คุณนั้นเอาตัวเองไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติบ้างนะครับ ออกไปชมนกชมไม้นะครับ หรือ หาเวลาออกไปเที่ยวบ้างนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกมีพลังมากขึ้น หรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆมากขึ้นนั่นเองครับ และวิธีการที่สี่ครับ คือการที่คุณนั้น ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะครับ หรือทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วสบายใจนะครับ เช่นการที่คุณนั้นออกไปเที่ยวออกไปดูหนังฟังเพลง หรืออ่านหนังสือนะครับ หรือออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ และวิธีการที่ห้าครับ คือการที่คุณนั้นทำในสิ่งที่ทำแล้ว คุณรู้สึกว่ามีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับ หรือการที่คุณนั้น ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ หรือ ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเพิ่มพลังกับชีวิตคุณนะครับ และห้าเคล็ดลับวิธีการนี้นะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้น สามารถดึงดูด ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ